สำหรับไฟตัวต่อไปที่จะมาแนะนำนะครับ มีชื่อเรียกว่าไฟ KNOGจีนนะครับ ตัว body ผลิตจากยางซิลิโคน ภายในบรรจุด้วยหลอด แอล อี ดี ทั้งหมด เจ็ด หลอด มีไฟทางด้านหน้า ห้า หลอดนะครับ ด้านข้างซ้ายและขวาอีกอย่างละ หนึ่ง หลอด ปุ่มเปิดปิดการทำงานอยู่ทางด้านบนนะครับ ใช้พลังงานหลักจากถ่าน สาม เอ จำนวน สาม ก้อน มีโหมดการทำงานของไฟอยู่ สาม โหมด เป็นโหมด ไฟวิ่งนะครับ ไฟกระพริบ แล้วก็ไฟติดค้าง สีของ body มีให้เลือกอยู่สี่สีคือดำ ขาว น้ำเงิน และแดง ส่วนสีของหลอดไฟนะครับ จะมีสีให้เลือกอยู่ สอง สีก็คือสีขาวและสีแดงสำหรับหลอดไฟสีขาวนะครับ ก็จะมีหลอดไฟทางด้านหน้าเป็นสีขาวจำนวน ห้า หลอด แล้วก็มีหลอดไฟสีแดงหัวและท้ายอย่างละ หนึ่ง หลอดนะครับสำหรับสินค้าชิ้นนี้สนใจติดต่อได้ที่ร้านหยิมหยิมช็อปครับผม